16:47 น.กลับมารับชมข่าวสารกันต่อค่ะ โดยในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์โรคอหิวาตกโรคค่ะ โดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคอหิวาตกโรคที่กำลังแพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ กำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยกองร้อยทหารราบที่ 433 ร่วมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 303 ฝ่ายปกครอง ตำรวจ และโรงพยาบาลแม่สอด ได้จัดกำลังลงพื้นที่หมู่บ้านติดแนวชายแดน ได้แก่หมู่ที่ 3 บ้านแม่กึดใหม่ และหมู่ที่ 10 บ้านใหม่ริมเมย ตำบลแม่กาสา และหมู่ที่ 4 ค่ะ บ้านห้วยกะโหลก ตำบลแม่ป่า อำเภอแม่สอด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับโรคอหิวาตกโรคที่กำลังแพร่ระบาดในพื้นที่บ้านช่วยกกโก เมืองเมียวดี รวมไปถึงแนะนำการป้องกันการติดโรคดังกล่าวค่ะ โดยเน้นการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล การบริโภคน้ำและอาหารที่สะอาด รวมทั้งการสังเกตอาการเบื้องต้น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคในชุมชนต่อไปค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมคะอากาศเริ่มเย็นขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยหลายโรคเองอาศัยตรงช่วงอากาศเย็นๆนี่แหละ
ค่ะ
จะสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ การกินร้อนช้อนกลางและล้างมือยังคงใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะ
นะคะ
ซึ่งเทคนิคอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคพื้นๆเลย กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อืม
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะละเลยเรื่องการล้างมือ
ใช่ค่ะ
จะแบบว่าอุ๊ยฉันหยิบจับอันนี้นิดๆหน่อยๆคงไม่เปื้อนเท่าไหร่ แต่เราอย่าลืมค่ะ เชื้อโรคเป็นเชื้อโรคที่มีขนาดเล็ก เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะรับประทานอาหารเราควรที่จะล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น